สวัสดีค่ะเพื่อนๆรักแท้ทุกคนค่ะ เรามาอ่านนิทานมาเล่านิยายกันดีกว่าเนาะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เอง มีบุคคลท่านหนึ่ง ที่มีลักษณะของความมีความอัตตาตัวตนสูงปากหนัก เป็นคนที่สายเลือดนักสู้สู้ยิบตาเป็นคนที่ถ้าได้สู้แล้วคือเขาไม่ยอมคนอะ บุคลิกของเขาแม้จะไม่ใช่คนสวยคนหล่อที่แบบว่าเลิศเลออะไรเหล่านั้นแต่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีเสน่ห์ด้วยสติปัญญามีเสน่ห์ด้วย มันเป็นพลังงานดึงดูดนะคะ ดึงดูด สำหรับเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงข้ามนั่นแหละ ด้วยความที่ ก่อนหน้านี้ ไม่รู้แหละว่าอะไรยังไงมันเกิดอะไรขึ้นแต่มันประเด็นหลักๆน่าจะมาจากความหึงหวง ความหึงความหวงเนี่ยแหละมีไพ่ Lovers ขึ้นมา ไม่เขาก็เราที่มันก็มักจะมีแขกบ้านแขกเมืองมาวนมาเวียนอยู่เสมอเสมอบ่อยๆจนมันทำให้เกิดเป็นปัญหาขึ้นมา ปัญหาแห่งความแบบเจ้าชู้ประตูดินของใครคนใดคนหนึ่ง มันทำให้เกิดเรื่องราวซ้ำๆซักๆจนทำให้อีกฝ่ายไม่รู้ว่าทำให้เพื่อนเนี่ยน่าจะทำให้เพื่อนมีความรู้สึกว่า เจ็บ ชินชาเบื่อหน่าย ไม่อยากจะเพื่อนๆไม่ได้อยากจะไปต่อ ต่อให้เขาคนนั้นจะเป็นคนที่ มีใครที่อยากจะต้องการเขาได้มากแต่เพื่อนๆก็มีความรักตัวเองมากๆเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่ รักเกียรติรักศักดิ์ศรีอ่ะ คือถ้าจะเป็นคือเขาเพื่อนๆจะเลือกใครก็โอเคไม่ใช่ ถ้าจะบอกว่าหน้าตาไม่สำคัญมันก็ไม่ใช่หรอกปากแหว่งเพดานโหว่มันก็นะ คือเพื่อนก็ จะเลือกคนที่เก่งฉลาดมีเสน่ห์แหละ แต่ถ้าเขา เป็นของเพื่อนบ้านเยอะๆเพื่อนๆก็จะถอยห่างเองอะ มีความรู้สึกว่า ถ้าเพื่อนจะรักใครมันต้องเป็นรักที่คู่ควรถ้าเพื่อนจะเลือกใครมันต้องเป็นอะไรที่คู่ควรมันต้องเป็นอะไรที่เลอค่ามันต้องเป็นอะไรที่พิเศษอะไม่ใช่ว่า จะเป็นของใครอะไรยังไงง่ายๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถามว่าเนี่ยสองถ้วยพื้นฐานของคนทั้งคู่เนี่ยมีความรักมีความ จริงใจต่อกันไหม รักชอบพอกันไหมรู้สึกเหมือนกันรู้สึกตรงกันไหมแน่นอนแหละแต่มันจะมีคนใดคนหนึ่งมันจะเป็นเขานี่แหละที่มีความ ลังเลไม่แน่นอนบริหารเสน่ห์เยอะเกินไป เขาเจอผู้คนมาเยอะ เขาเหนื่อยกับงานมาแยะเขาเป็น อาจจะเป็นนิสัยของเขาที่มันเป็นนิสัยที่อาจจะไม่ค่อยได้ซื่อสัตย์ต่อกันต่อคนรักสักเท่าไหร่เลยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเวลาที่ห่างกันเนี่ยเพื่อนจะต้องไปอย่างนั้นกับคนนั้นเพื่อนจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้บริหารเสน่ห์อะไรอย่างนี้แน่นอนเลยมันต้องมีคนมาเข้าหาแน่เลย หึงหวง หึงหวงหวงของหวงก้าง แต่ก็ อยู่ตรงนั้นแหละก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ action อะไรไม่ได้ทำแบบ คือความมันคนที่แบบ กลัวเสียฟอร์มเขาจะไม่ ต่อให้รู้สึกยังไงก็เก็บไว้เก็บงำเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเรื่องราวที่ตรงกับคลิปนี้นะเอาจริง เฉิดฉายไปเลยจ้ะ บริหารไปเลยจ้ะเสน่ห์นะจ๊ะแต่เชื่อมั่นว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องบริหารมันก็มีเสน่ห์มันมีออร่าออกมาอยู่แล้วเพราะว่า เพื่อนๆเป็นคนที่ เก่งทั้งในเรื่องของการทำงานเป็นคนที่เป็นน้ำไม่เต็มแก้วคือเรียนรู้อยู่เสมอ คือค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่งานด้วยแหละเพื่อนเป็นคนที่เพื่อนน้อยด้วยนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่รักสวยรักงามรักหล่อถ้าเพื่อนๆนะดูแลตัวเองขึ้นมานะโอ้โห จ๋าจ้ะคนคนนั้นก็คนคนนั้นเถอะ มันก็มีคนที่พร้อมจะเข้ามา หาเพื่อนๆแบบให้เพื่อนๆได้บริหารเสน่ห์มากมายในแต่ละวันอยู่แล้วเพียงแต่เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งวุ่นวายกับใครอะ มองว่าตอนนี้เพื่อนๆโฟกัสไปที่เป้าหมายในชีวิตมากกว่าว่าอยากจะทำสิ่งนั้นให้มันเจริญงอกงามให้มันเจริญรุ่งเรืองโฟกัสที่งานโฟกัสที่เรียนโฟกัสที่ คือมีเป้าหมาย แน่วแน่มีการวางแผนการที่จะดำเนินชีวิตไปอย่างไรหลังจากที่หันหลังให้กับบุคคลท่านนี้แล้วอะไรเงี้ยจริงๆมันอาจจะเป็นความที่ เลิกแล้วเลิกอีก รักๆเลิกๆมันน่าเบื่อนะความรักอะไรยังไงแบบเนี้ยเอาจริงๆนะคะตามหน้าไพ่นะอันนี้ไม่ได้อวยเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะหาใหม่ ก็ได้ไม่จำเป็นต้องหาก็มีเข้ามาอยู่ที่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเลือกหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วเพื่อนมาถูกทางแล้วค่ะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองรักโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองชอบและให้ลงมือทำให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ที่มันจะก่อเกิดความงอกงามเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะเดี๋ยวเรามาเล่านิทานกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ